เอาโดแรมแก้เคสไปแล้วกัน เรามั่นใจว่ามันจะต้องไม่ไม่มีของโดแรมมา เอ่อประมาณจากที่เปิดมานะ ประมาณพันห้าร้อยฟองจะมาชิ้นหนึ่งก็ประมาณหนึ่งในสามแล้วกัน ถ้าเปิดห้าร้อยฟอง โอกาสหนึ่งในสามที่แถวแรกจะลั่น ขอ เออ เอามาหมดเลยก็ได้
หมดเลยก็คือหมื่นใบ
โอ้ย เปิดตรงไหนดีอ่ะ ไม่เอาละ เอฟ หนึ่ง มันไม่ดีอ่ะ ขอ เอฟ สอง แล้วกัน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนปุ่ม เพราะค่าเครื่องเรียนก่อนเลย สิบฟองแล้วกันนะ เอามา ไปที่หน้านี้ มีมา เอฟ สี่ เฮ้ย เงียบว่ะ อันนี้คือเปิดแล้วใช่ปะ อันนี้คือเปิดแล้ว ให้โอกาสอีกห้าฟอง เออ กูไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เดินเล่นในพรดีกว่า ไอ้โดแรม อ้าว กดผิด นี่ คลาสชาโด เปิดแบบทีละแปะทีละแปะแล้วกัน ไปเรื่อยๆ ถ้าชื่อลั่นเราวิ่งทีนึง แต่ชื่อไม่ลั่นเราก็วิ่งมา อุ้ย ชื่อคนอื่นลั่น ลั่นลั่นคอน อ่า ไปค่อยๆ นี่ ดัส ดัส แพงเปล่าวะ ไม่น่าแพงอ่ะ เฮ้ย วิ่ง แลแล้วเราต้องวิ่ง ไม่ลั่นเราก็วิ่งอยู่ดี จะพูดทำไม โอ้โห ห้าสิบแล้วนะเนี่ย ห้าสิบแล้ว ขอแบบรูดสักพักหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ เอ้า กดผิด ต้องมา เอฟ หนึ่ง อ่ะ <laughs> ถ้ารูดต้องอยู่ เอฟ หนึ่ง อ่ะ รูดหน่อยเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ย คิมสันมา มาป่ะ กด กดทีละแปะต่อ ตอนนี้มาสองกล่อง นี่ สองกล่อง เอชชาโดสองกล่องแหละ เอสถูกทั้งคู่เลย วิ่งนะวิ่ง นี่กระจกมาแล้ว กระจกของโปรดเคเลตมาแล้ว
มีเรื่องให้คุยแล้ว
จ้า มันก็ต้องแบ่งไปเว้ย ล็อตแรกสิบ สิบกล่อง แล้วก็ที่เหลือล็อตสองได้คุยสองรอบ
อืม
แล้วเขาก็จะบอกว่าไม่เอาแล้วครับ ไม่มีที่เก็บแล้ว เฮ้ย เปลี่ยนเมืองดีกว่าไหม นี่ดีกว่าซ้ายพรดีกว่า ซ้ายพร ติด หรือเมืองนี้มันจะไม่ใช่ดวงเราแล้ว อ่ะ คาฟ้าที่นี่มีไปไหนบ้าง ดูเซดูเซ แหม เฮ้ยเก็บเฟนดีกว่า
Nope.
อ้าว มันไม่พอ อืม อยู่พรก็ได้ ไม่เป็นไร โอ้โห จะย้ายเมือง มันยังไม่ได้ย้ายเลยอ่ะ <laughs> สาม โอ้โหกริบว่ะ เริ่มรัวเลยป่ะเปลี่ยนจังหวะเป็นรัวขึ้นหน่อย ทีละสาม เออทีละสาม เฮ้ยโอ้โห กลับไปหาเคอร์เลตดีกว่า กลับไปหาเคอร์เลตดีกว่า
อืม
โอ้โหมันมันเงียบกริบอะไรอันเนี้ยกริบกว่าเดิมอีกอะ สงสัยต้องพึ่งดวงเคอร์เลตแล้ว อ่าพี่มาแล้วจ้า นี่ ไอ้มุมห้องดีกว่า หลบมุมดีกว่า อยู่แบบเหงาๆหมดในมุมห้อง นี่เจเนซิสโคตรถูก <laughs> มาแต่ของถูกอ่ะ แบบช่วยมีอะไรโผล่มาแบบที่ไม่ใช่โล่อะตรงเนี้ยขอร้อง รูด ไอ้เลนส์โอ้โหราคา ราคาไม่ได้แพงกว่ากันเท่าไหร่เลยปึ๊ด ปึ๊ดเฮ้ยแหวนมาแหวนมามาอีกเลี้ยวมาอีกแล้ว นี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆรูดค่อยๆรูด เออค่อยๆรูดค่อยๆรูดฮะค่อยๆรูด ทีละนิดทีละนิด อืมอืม รูดต่ออ่ะรูดต่ออ่ะรูดอีก อะไรไม่รู้ Shadow Random อ่ะรูดอีก กระจกมา อืมแรมเพจ คอนเวก คอนเวกคือกระจกกระจกอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเน้นรูดฮะเน้นรูดโอ้ไปรูดข้างเคอร์เลตดีกว่าว่ะ อ่ะ เคอร์เลตขอรูดหน่อย
หลุดเลยหลุดดวง
อืมมีป่าวะเนี่ย
ไม่รู้
มีป่ะเนี่ยดวงอ่ะอะดวงคุณอ่ะมีหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
โอ้โหไม่น่ามีอะเนี่ยเนี่ยอยู่รอบด้านแล้วเนี่ย โอ้กลับไปอยู่มุมห้องดีกว่า
บูบี้เคอร์เลตแย่มาก
โอ้โหแน่นอนอ่ะ
บูบี้แย่มาก
ดูเดี๋ยว ดูเดี๋ยว สองร้อยอันเนี้ย อืม มากลับกลับไปเปิด ที่พร ตอนนี้เหลือสองร้อยฟอง เฮ้ยโอกาสเราหนึ่งในสามที่ของแถวแรกจะลั่นด้วย จาก จากการคำนวณทางทฤษฎี เราไปขวาพร กลับไป เอฟ สอง เหมือนเดิม นี่ไปเอ้ยไปเก้าดีกว่าว่ะช่วงนี้เลขเก้ามาแรง อ่ะ ไปเลขเก้าแล้วจะดวงดี นี่ Inception Ring มาตั้งวงหนึ่งเนี่ย โอดัสอีกแล้ว มันต้องอะไรอะแอโร่อะแอโร่อดอร่าอันนะแพง เซตอันอื่นมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ กระจกอีกแล้ว ไม่เอาอะขอขอของสองแถวแรกได้ไหมสักชิ้นหนึ่งนะ สองไอเดียนะ ที่ไม่ลั่น ไม่เป็นไรฮะเราก็เปิดต่อไปฮะสักวันต้องเป็นดวงของเราเฮ้ยอ่าอันนี้พอมีราคาหน่อย เป็นนอนคาร์ดพอมีราคาไอ้กระจกมาเฮ้ยเริ่มมาว่ะ เฮ้ยพอเปลี่ยนแบบแบบนี้เหมือนจะมาเยอะ ไม่เหมือนกับตอนอยู่ข้างเคเลตอะ
แย่
อะไรนะ
แย่ บูลลี่
เออรู้ตัวว่าแย่ว่ะ
บูลลี่
มีคน มีคนรู้ตัวว่าแย่ดูเด็กเนี่ยมาบ่อยนะถึงแม้ว่าจะเป็นของถูกก็ตาม เฮ้ยแต่ของแถวนี้ไม่มาเลยอะไอของในหน้าต่างเนี่ย เออ เป็นผ้าปิดปากอะไรสักอันได้ไหม ตอนนี้เสียงแหบอยากได้แบบเป็นแมสอะเป็นแมสปิดปาก โอ้เป็นรูปแมสสักอันหนึ่งนะ สัญญาเลยตั้งตั้งใจเรียนแน่นอน ไม่มาแน่เลยว่ะบอกมึงเรียนจบแล้ว มึงจะตั้งใจเรียนยังไง ร้อยเอ้ย ร้อยกว่า อืม อ่านต่อ เหงาเลยเหงาเหงาเลย เหงาเหงาเลยสลับกันมาแค่ small light potion กับ medium light potion small กับ medium ฮะผัดกันสองอย่างนี่แหละ แล้วก็ไอเนี่ย basing อะไรเนี่ย อืม เหลือแปดสิบแล้ว วิ่งหนึ่งที อ่าไปไป ไป ดวงไม่ดีก็โทษเคอร์เลตฮะ
แดะ
เพราะไข่มันมาจากเคอร์เลต เออ จริงอันนี้เรื่องจริง อุ้ยอุ้ยเฮ้ย ดวงดีดวงดีเคอร์เลตไข่ดีครับเคอร์เลตไข่ดีโอเคครับขอถอนคำพูดครับ
อะไรอะ เย่เมื่อกี้ยังว่าอยู่เลยอ่ะเมื่อกี้ยังว่าอยู่เลยอ่ะ
ขอถอนคำพูดครับ ขอถอนคำพูด เคอร์เลตไข่ดีมากโคตรดีเลย ดีมากเลยโอ้โห
กี้ยังว่าอยู่เลยอ่ะ
เคอร์เลตไข่ดีครับ
ออฟมาทาดอนะลูกค้าได้
ใครพูด ไม่มีใครพูด
ลูกค้าได้ส่วนลดนั้นอ่ะ
ไม่มีใครพูดว่าเคอร์เลตไข่ไม่ดีใครพูด ย้อนกลับไปดูไม่มีดวงไม่ดีก็โทษเคอร์เลตฮะเพราะไข่มันมาจากเคอร์เลตไม่มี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 
นิสัยอ่ะ
เคอร์เลตไข่ดีครับเคอร์เลตไข่ดี
ห้าม ห้ามตัดคลิปนะมันโบ๊ะบ้าดี
เคอร์เลตไข่ดีครับ ไม่ไม่ตัดครับไม่ตัดจริงๆถ้าถ้าใครได้ยินคำนั้นว่าเคอร์เลตไข่ไม่ดีคือหูฝาดนะ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
เออ คุณแค่หูฝาดไปฮะ แต่ถ้าเกิดอะไรมาอีกสักชิ้นหนึ่งนี่ ลูกค้าท่านนี้จะได้เปิดฟรีเลยนะ ลูกค้าเขาคงแบบอ่าอีกสี่สิบสามฟองมึงจะมาให้กูไหม เออ จริงๆก็อยากให้มา เพราะถ้าเกิดสมมติมาเนี่ยจะเป็นคนแรกเลยนะที่ได้เปิดฟรี อืม ว่าชดเชยไอไอดีเมื่อกี้ได้ อ่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเหลืออีกสักเท่าไหร่เนี่ย อีกยี่สิบกว่าปะไปข้างเคอร์เรตดีกว่า
มาอีกสองชิ้นยี่สิบปั๊บปั๊บ
โอ้ ไปไปเปิดข้างเคอร์เรตแล้วกัน นี่กลับมาแล้ว
ต้องไปแก้คนนี้เป็นสองใช่ไหม
อ่าเคอร์เรต
โอ้ไม่ได้
นี่มาแล้ว พี่กลับมาแล้วแสดงว่าเมื่อกี้เราดูดดวงเคอร์เรตไงมันเลยไปออกตรงโน้น อ่ะ เคอร์เรตเคอร์เรตจ๋า
ได้ได้
วนเวียนวนเวียนทีละทีละแปะทีละแปะ ทีละแปะเออแบบของเล็กๆไม่ต้องมาใช่ไหม มาทีก็คือของแพงไปเลยฮะ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
สิบสี่ อ่าไปไปวนตรงนี้แหละอ่ะ วนจนหมดตรงนี้แหละมันจะมาไหมอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ยัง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  เหลืออีกห้าอัน เคอร์เลตไม่ให้ลูกค้าหน่อยเหรอโอ้โหเคอร์เลตใจร้ายอ่ะ ไม่ให้ดวงลูกค้าเลยมา มา trade ละ trade ละ
ลูกค้าเปิดถูกเลยรอบนี้
โอเคก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราขายก่อนเราไปเปิดรับเปิดต่อฮะได้ดูยาวๆแน่ซีรีส์นี้ ซีรีส์ไข่สามปีนี่จะมีหลายคลิปเลยไม่ต้องกลัวไงก็ อันนี้ ไอดีนี้ไม่เกลือฮะเห็นไหมเราออนตัวแมวมันเลยไม่ได้โดนแรมชิลไงก็ไปติดตามไอดีต่อไปไอดีนี้ไปก่อนนะพ่อค้าเขาเลยจะฝากอะไรอีกไหม ไม่ต้องฝากครับสวัสดีนะ
วู้
ก็ได้มาทาดอแล้วไงก็แค่นี้ก็เป็นการโฆษณาแล้ว